นี่ครับ
นึกว่านักล่างู
ทำไรเนี่ย โอ้โหดู บอกแล้วพี่ฝ้ายฝากบอกว่างานสวยๆเหมือนเมื่อวาน
ขุด
ใครบอก
<laughs> เมื่อวานอะสวยๆเมื่อวานนั่งกัน
ก็ดีนะวันนี้ใส่กางเกงตัวเก่ามาเกือบใส่ยีนนะไม่งั้นตึงเป๊ะ
ไปดูราคาให้มันหน่อย นี่ครับสวยๆบอกแล้วสวยๆ
กับผ้า
เดี๋ยวเอากล้องเปล่า
กลับบ้านแม่ตกใจแล้วแบบเนี้ย
อันนี้อะไรวะเนี่ย
นี่ไง หนูเหลือมาดิ เฮ้ย แกงเหมือน เปลือก
แฮน
แฮน
เห็นจักรยาน รู้จักเห็นจักรยงจักรยานไหม
โอ้โหคันนี้ก็ไปแทบ
เอ๊ะเดี๋ยว
ดี
ไม่หนักแต่ว่ามันไอ้นี่
ใช่ <coughs>
สี่คัน
นั่นยังสามคันเลย
ที่ไหน
ไอ้ที่หนองฉางอะ
ของฉางสี่ โอ้โหนี่ครับผม
แล้วอันนี้งานเปลือกฟูๆเลยจะมาสาม
ดูในข้างบนยังไม่เสร็จ